Sannipper
Studio.
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายนนทวัฒน์ทองธีรภาพครับ ชื่อนางสาวรุจิราสกุลยุทธทิพย์ค่ะ
ชื่อเล่นนะฮะ
มีนค่ะ
ชื่อนายชาญยุทธหมื่นสวัสดิ์ครับ
บ่าวครับ ชื่อกิติยาฤทธิสุนทรค่ะ ชื่อเล่นชื่อกระแตค่ะ ชื่อนายจักรินชูจันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อโจโจ้ครับ
มี หนังที่ชอบหรือเปล่า
หนังที่ชอบเหรอแฟนเดย์ครับ
ขอที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้ไหม
โอ้โห ไม่มีเลยครับ วิทยาศาสตร์ก็น่าจะวออีนะคะอีตัวเหลี่ยมๆเคยดูปะเหลี่ยมๆเหลี่ยม
อ่าครับครับครับมีหนังที่ชอบไหมครับ
ๆนี่เลยครับ Star Wars ครับผม ก็น่าจะเป็นจักรวาลเกี่ยวกับ Divergent ค่ะ อ๋อ
หนัง
อเวนเจอร์ครับ
เอ้ยชอบใครในอเวนเจอร์ครับ
ชอบซูเปอร์แมนครับ เออใช่ใช่ซูเปอร์แมน ใช่ไหมวะใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคมีไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคน เฉยๆครับ ไม่ชอบทำอะไร เล่นไปเรื่อยครับ แล้วก็ตื่นไม่เช้า ครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะชีวิตฉันมีแค่นี้แหละค่ะ
ก็เป็นคนเรียบๆนะคะ แล้วก็ ชอบธรรมชาติชอบเที่ยว เป็นคนตื่นเที่ยงครับ แล้วก็ ก็เที่ยวเล่นไปเรื่อย ก็จริงๆผมก็ตื่นเช้านะแต่ก็ไม่ลุกกันแหละ เออก็เรียกว่านอนก็ได้ ก็อยู่บ้านก็จะทำไม่กี่อย่างครับก็ดูหนังดูซีรีส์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 แค่นี้แหละครับ
โรคหลายบุคลิกกับวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ก็มันน่าจะเป็นโรคทางวิทยาศาสตร์สักโรคหนึ่ง ครับ มันก็น่าจะเป็นโรคทางจิตใจนะคะมันก็น่าจะเป็นที่จิตใจคนเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อปรับตัว เป็นอีกอย่างผมว่าคนที่เขาเป็นเนี่ยเขาน่าจะสร้างบุคลิกมาตั้งแต่ตอนยังเด็กนะครับแล้วก็เราเลยเนี่ยต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการช่วยเขาครับเพื่อให้เขาเป็นบุคลิกเขาจริงๆไม่ใช่เขาที่เขาสร้างขึ้นมาครับ ก็มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ ก็มันก็ ดูแล้วก็น่าสนใจดีแล้วก็มีหนังหลายๆเรื่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ก็ถ้าผมเท่าที่อ่านมาในหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 หน้าที่500บรรทัดที่2ก็มี อยู่บ้างครับ
เคยมีผลงานเกี่ยวกับภาพยนตร์สั้นยังไงบ้างครับ
ก็เคยเป็นพระเอกอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่า Your Back ครับอยู่ใน YouTube แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวประกอบก็แค่นั้นแหละ เคยทำการคบพนะคะชื่อว่า ภาพฝันค่ะ
เป็นรายการยังไงอะ
เป็นรายการแข่งหนังสั้นค่ะก็เคยส่งของกบจูเนียร์ ปี 2018 ครับก็ได้รางวัลสะพายกล้องล่องใต้ 15,000 ค่ะก็ได้รางวัลช่อมะกอกที่1ครับของประเทศอ๋อ
กระแตค่ะเป็นตากล้อง
โจโจ้กำกับ
มีเป็นคนตัดต่อค่ะ
บ่าวเป็นครีเอทีฟครับ
เสียเป็นเบสของทีมครับ
พวกเรา
พวกเรา
sannipper Studio.
Studio.